งานมหกรรม Motor Expo สองพันสิบห้า ภายใต้แนวคิดสีสันยานยนต์แห่งโลกอนาคต เริ่มแล้วที่เชียงใหม่ การบินไทยจัดงานรักคุณเท่าฟ้าเชียงใหม่ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จัดโปรโมชั่นบัตรโดยสารราคาพิเศษ และลุ้นรางวัลบัตรโดยสารฟรี เกาะกระแสหลินหุ้ยลุ้นตกลู่ ขณะผู้ใหญ่ใจดีเริ่มทยอยสนับสนุนทีมงาน และนักข่าวติดตามหมีแพนด้า สวัสดีครับ กลับมาพบกับรายการข่าวท้องถิ่น ทางสถานีโทรทัศน์ LC cable ทีวี เชียงใหม่ช่อง เก้า แห่งนี้นะครับ พบกันเป็นประจำทุกวัน ผมพัชรพัฒนสินวรนันท์และทีมงานนะครับ ก็จะนำข่าวสารที่น่าสนใจมาให้ท่านผู้ชมได้ติดตามรับชมกันนะครับผม วันนี้วันเสาร์ที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบแปด นะครับ ถือว่าช่วงนี้เนี่ยเป็นวันหยุดสุดสัปดาห์ เป็น Long Weekend นะครับ คือหยุดศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับ ทำให้บรรยากาศที่เชียงใหม่เนี่ยเป็นไปอย่างคึกคักนะครับ จากการเดินทางมาท่องเที่ยวของนักท่องเที่ยวจากจังหวัดต่างๆนะครับผมทำให้สถานที่ท่องเที่ยวในจังหวัดเชียงใหม่ตอนนี้คลึกครื้นแล้วก็คึกคักมากมายนะครับผมผมและทีมงานเนี่ยอยากจะขอให้คุณผู้ชมและนักท่องเที่ยวนะครับเดินทางกันอย่างปลอดภัยและใช้ถนนอย่างระมัดระวังนะครับและขอให้สุดสัปดาห์นี้ท่องเที่ยวกันอย่างสนุกสนานนะครับข่าวแรกในวันนี้เนี่ยเป็นข่าวดีของผู้ที่ชื่นชอบนะครับในนวัตกรรมยานยนต์นะครับเนื่องจากที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซ่าเชียงใหม่แอร์พอร์ตเนี่ยได้มีการจัดงานมหกรรมมอเตอร์เอ็กซ์โป สองพันสิบห้า นะครับภายใต้แนวคิดสีสันยานยนต์แห่งโลกอนาคตที่เชียงใหม่ฮอลล์ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซ่าเชียงใหม่แอร์พอร์ตบรรยากาศมหกรรมยานยนต์สุดยิ่งใหญ่ส่งท้ายปีเชียงใหม่มอเตอร์เอ็กซ์โป สองพันสิบห้า ภายใต้แนวคิดสีสันยานยนต์แห่งโลกอนาคตที่ได้รวบรวมเอาค่ายรถชั้นนำที่มีความหลากหลายความโดดเด่นที่แตกต่างกันมาไว้ภายในงานเดียวให้คุณผู้ชมนะครับที่เข้ามาในงานเนี่ยได้เลือกสรรนะครับในแบบที่ท่านชอบได้อย่างจุใจและพร้อมกับข้อเสนอสุดพิเศษที่มีเฉพาะในงานนี้เท่านั้นนะครับพบกับค่ายรถยนต์ค่ายต่างๆอาทิค่ายรถ เอ็ม จี จากบริษัท Best Auto Sale จำกัดค่ายรถ Mitsubishi จากบริษัทแสงชัยมอเตอร์เซลจำกัดค่ายรถ Honda จากบริษัทเชียงแสง Honda Automobile จำกัดค่ายรถนิสสันจากบริษัท North Wave จำกัดค่ายรถเชฟโรเลตค่ายรถคาวาซากิจากบริษัทแสงชัยธุรกิจยานยนต์จำกัดค่ายรถซูซูกิค่ายรถอิซูซุจากบริษัทอิซูซุเชียงใหม่เซลจำกัดค่ายรถโตโยต้าจากบริษัทโตโยต้าล้านนาจำกัดค่ายรถซูบารุจากบริษัทวิกตอรี่ออโต้คาร์จำกัด ค่ายรถ เจ พี Motor จากบริษัทจีราพัฒน์จำกัด และค่ายรถจักรยานยนต์ Honda จากบริษัทนัทมอเตอร์จำกัด และพิเศษสำหรับผู้ที่จองรถภายในงานนี้นะครับ ยังได้ร่วมรุ้นมอเตอร์ไซค์ Yamaha Grand Fino อีกหนึ่งคันนะครับ ส่วนผู้ที่เข้ามาร่วมงานและมีการลงทะเบียนเข้าชมงานนะครับ ยังได้รุ้น ที วี แอล ซี ดี ห้าสิบ นิ้ว และของรางวัลอื่นๆอีกมากมายนะครับ ให้กลับบ้านไปอย่างฟรีๆนะครับ ที่งานเชียงใหม่ Motor Expo สองพันสิบห้า ซึ่งจัดขึ้นในวันนี้จนไปถึงวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน ห้าแปด นี้ งานนะครับเริ่มเปิดตั้งแต่เวลา สิบเอ็ด โมงถึง สาม ทุ่มนะครับ ที่เชียงใหม่ฮอลล์ ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซ่าเชียงใหม่แอร์พอร์ตนะครับ พบกับโปรโมชั่นร้อนแรงแซงทุกงาน คิดจะออกรถพลาดไม่ได้ อย่าลืมไปติดตามรับชมกันนะครับ ครับพลาดไม่ได้จริงๆนะครับสำหรับคนที่ชอบนวัตกรรมยานยนต์นะครับรถนะครับอย่างผมเนี่ยผมก็ตั้งใจว่าจะไปดูนะครับเพราะว่างาน Motor Expo เนี่ยถือว่าเป็นงานที่จะได้ รับชมนะครับนวัตกรรมยานยนต์รถรุ่นใหม่ๆนะครับที่ทางค่ายรถยนต์ต่างๆเนี่ยออกมาประชันกันนะครับและที่สำคัญถ้าออกรถในงานนี้เนี่ยยังได้รถสิทธิพิเศษนะครับมากมายทีเดียวนะครับส่วนข่าวต่อไปนะครับนับว่าเป็นข่าวดีของคุณผู้ชมนะครับที่ชื่นชอบการเดินทางหรือว่ามีแปลนที่จะเดินทางไปเที่ยวนะครับในประเทศหรือว่าต่างประเทศนะครับเนื่องจากทางการบินไทยได้จัดงานรักคุณเท่าฟ้าเชียงใหม่ สองพันห้าร้อยสิบแปด นะครับโดยในงานเนี่ยจะมีการจัดโปรโมชั่นบัตรโดยสารราคาสุดพิเศษนะครับและยังได้ร่วมรุ้นบัตรโดยสารฟรีอีกด้วยที่ลานวิดีโอวอลชั้น จี ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซ่าเชียงใหม่แอร์พอร์ตนายวิวัฒน์ปิยวิโรจน์รักษาการผู้อำนวยการใหญ่ฝ่ายขายบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชนเป็นประธานจัดงานกิจกรรมการบินไทยงานรักคุณเท่าฟ้าเชียงใหม่ สองพันห้าร้อยสิบแปด พร้อมจัดโปรโมชั่นบัตรโดยสารราคาพิเศษและยังมีการร่วมลุ้นรางวัลบัตรโดยสารฟรีโดยการจัดกิจกรรมรักคุณเท่าฟ้าเชียงใหม่ สองพันห้าร้อยสิบแปด ในครั้งนี้เพื่อส่งมอบความสุขให้กับลูกค้าในจังหวัดเชียงใหม่และพื้นที่ใกล้เคียงทางภาคเหนือด้วยโปรโมชั่นบัตรโดยสารราคาพิเศษทุกเส้นทางทั่วโลกของการบินไทยและเส้นทางภายในประเทศของการบินไทยและไทยสมายรวมทั้งแพ็กเกจทัวร์เอื้องหลวงรอยัลออคิดฮอลิเดย์ในราคาสุดพิเศษและการจำหน่ายสินค้าที่ระลึกจากไทยช็อปในราคาสุดคุ้มนะครับรวมถึงกิจกรรมพิเศษตลอดทั้งสามวันทั้งนี้ยังได้ร่วมรุ้นเป็นผู้โดยสารฟรีเส้นทางในประเทศและเส้นทางระหว่างประเทศของการบินไทยรวม สามสิบ รางวัลนะครับพร้อมรุ้นรับของรางวัลและของที่ระลึกจากการเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆของรายการสะสม ไมล์ Royal Orchid Plus และรางวัลอื่นๆอีกมากมายครับงานนี้พลาดไม่ได้จริงๆนะครับเพราะว่าสำหรับท่านคุณผู้ชมนะครับที่มีแปลนที่จะเดินทางไปต่างประเทศหรือท่องเที่ยวไปในประเทศนะครับ ไปที่งานนี้จะได้ซื้อบัตรของการบินไทยเนี่ยในราคาสุดพิเศษและที่สำคัญยังได้ร่วมรุ้นบัตรฟรีอีกด้วยนะครับพลาดไม่ได้จริงๆนะครับส่วนข่าวต่อไปนะครับในช่วง สองสาม วันที่ผ่านมาได้มีกระแสร้อนแรงในโลกโซเชียลก็คือข่าวการแท้งของหลินหุ้ยนะครับซึ่งข่าวดังกล่าวเนี่ยทางสวนสัตว์เชียงใหม่เนี่ยได้ออกมายืนยันแล้วว่าไม่เป็นความจริงนะครับโดยทางสวนสัตว์เชียงใหม่และทีมงานยังคงมีการเกาะติดสถานการณ์การตั้งครรภ์ของหลินหุ้ยนะครับโดยการที่รอหลินหุ้ยที่จะคลอดลูกในเร็วๆนี้อยู่อย่างต่อเนื่องนะครับฉะนั้นข่าวดังกล่าวไม่เป็นความจริงหลังจากมีการออกข่าวว่าแพนด้าหลินหุ้ยแท้งลูกแล้วตามโลกโซเชียลและการแชร์ไปในกลุ่มไลน์จนทำให้เกิดความเข้าใจผิดของสวนสัตว์เชียงใหม่ที่ปกปิดข่าวนายนิพนธ์วิชัยรัตน์ผู้อำนวยการสวนสัตว์จังหวัดเชียงใหม่กล่าวยืนยันว่าไม่เป็นความจริงตามที่มีกระแสข่าวออกมาดังกล่าวอย่างไรก็ตามจะมีการแถลงให้สาธารณชนทราบเพราะเป็นที่ติดตามของประชาชนเป็นจำนวนมากและยังยืนยันว่าจนถึงวันนี้ยังคงตั้งท้องและรอการเกิดลูกอยู่นะครับและการยังมีสัญญาณของความพร้อมของหลินหุ้ยที่จะตกลูกว่าจะออกว่าวันไหนอย่างไรนะครับซึ่งการออกข่าวเช่นนี้นะครับนับว่าเป็นการบั่นทอนความรู้การทำงานของทีมงานวิจัยเจ้าหน้าที่และสร้างความเสียหายให้กับสวนสัตว์เชียงใหม่นะครับตลอดจนสื่อมวลชนที่เฝ้าติดตามมาตลอด สี่สิบสาม วันหลังจากการแถลงข่าวพบการตั้งท้องในปีนี้โดยทั้งนี้ผู้บริหารพร้อมทีมงานขอวอนให้ทุกคนร่วมเป็นกำลังใจและร่วมรุ้นการเกิดแพนด้าตัวน้อยตัวที่สองซึ่งอาจจะใช้เวลานานแต่ทุกคนก็ยังคงทำงานกันอย่างหนักและเฝ้าติดตามกันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอย่างไม่ย่อท้อเหน็ดเหนื่อยกันทุกคนนะครับขณะเดียวกันบริษัทต่างๆได้เริ่มทยอยเข้ามาสนับสนุนการทำงานของทีมงานวิจัยและสื่อมวลชนโดยล่าสุดนำกาแฟสำเร็จรูปพร้อมเครื่องดื่มจากบริษัท วี Food กาแฟสำเร็จรูปดาวคอฟฟี่จำนวน ห้าสิบ แพ็คมามอบให้นายวิทยาสิงห์คำหัวหน้าฝ่ายพัฒนาการธุรกิจและประชาสัมพันธ์ตัวทีมงานวิจัยแพนด้าและสวนสัตว์เชียงใหม่เพื่อเป็นกำลังใจร่วมรุ้นการเกิดแพนด้าน้อยในปีนี้ ทางสวนสัตว์เชียงใหม่ก็ได้มีการออกมายืนยันแล้วนะครับว่าข่าวที่ร้อนแรงในโลกโซเชียลอยู่ตอนนี้ในเรื่องของหลินหุ้ยแท้งหรือว่าคลอดลูกออกมาแล้วเนี่ยไม่เป็นความจริงนะครับโดยทางทีมงานยังคงเกาะติดสถานการณ์การตั้งครรภ์อย่างต่อเนื่องนะครับอย่างไรก็ตามนะครับขอให้ประชาชนชาวเชียงใหม่และคนไทยทุกคนนะครับช่วยรุ้นช่วยให้กำลังใจหลินหุ้ยในการที่จะคลอดแพนด้าน้อยในครั้งนี้ด้วยนะครับผมส่วนข่าวต่อไปนะครับเป็นข่าวประชาสัมพันธ์นะครับคณะประเสริฐคาร์เนชั่นนะครับคณะรำวงการกุศลจากชมรมศิลปินศิลปินล้านนานะครับขอเชิญพี่น้องชาวอำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่และพื้นที่ใกล้เคียงนะครับร่วมทำบุญทอดผ้าป่าสามัคคีและรำวงการกุศล คณะประเสริฐคาเนชั่นจากชมรมศิลปินล้านนานะครับขอเชิญชวนพี่น้องชาวอำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่และพื้นที่ใกล้เคียงร่วมทำบุญทอดพระป่าสามัคคีและลำวงการกุศลที่สนามโรงเรียนบ้านเจดีย์แม่ครัวอำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่ในวันอาทิตย์ที่หนึ่งพฤศจิกายนนี้พร้อมกับสนุกสนานกับศิลปินล้านนาเอสวัชรินทร์เจ้าของเพลงรถถีบเท่า แอล ยี่สิบเอ็ด จังหวัดสาวสมัยในอัลบั้มล้านนาคอมโบและลักกี้สีสารศิลปินลูกทุ่งอีสานล้านนาเสียงคุณภาพและนักร้องสาวสวยเสียงดีพร้อมนางรำสาววัยรุ่นหุ่นดีเต็มเวทีนะครับและภายในงานนี้เป็นงานการกุศลศิลปินพร้อมใจกันไปช่วยฟรีไม่มีค่าตัวนะครับและสำหรับท่านที่ต้องการไปรำวงการกุศลไปช่วยในงานนี้ค่าตัวฟรีนะครับมีแต่ค่าเดินทางคือน้ำมันรถเท่านั้นเองนะครับโดยติดต่อได้ที่ประเสริฐคาเนชั่น ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด แปด สาม สี่ เก้า เจ็ด สาม และทางประเสริฐคาเนชั่นนะครับยังฝากแจ้งมาว่าศิลปินท่านใดที่อยากร่วมทำบุญด้วยเสียงเพลงสามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับ ครับก็ขอเชิญชวนพี่น้องนะครับในเขตพื้นที่อำเภอสันทรายหรือพื้นที่ใกล้เคียงนะครับไปร่วมการทำบุญในครั้งนี้ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ข่าวสารที่น่าสนใจในรอบเมืองเชียงใหม่ก็ได้หมดลงแล้วนะครับพบกับข่าวสารที่น่าสนใจได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้ผมและทีมงานขอลาไปก่อนสวัสดีครับ